สบายดีสบายดีปะลุงสบายดี มาฮอดไปเรียบร้อยปะลุงเอ้ย สำหรับ
เออ
พ่อน้องไข่ดาวเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ได้เอาอ้ายเพิ่นมาฮอดแล้ว
แล้วก็อ้าย อ้ายขีดเนาะ หรือว่าจันขีด
เอาใบเปล่าอันนั้นใบหนา
บัดนี้ก็สิได้
ใบหนาอยู่แถวนี้มันบ่อยาก
ทำการย่างเนาะ
เออบ้านเฮาก็ย่างพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
บ้านเฮา
ย่างหั่นแหละ
อืมเฮาถือกันแบบนี้ เพราะว่าคันเป็นอืม
เพื่อให้เลือดแล่นเนาะ
ไอ้พวก รถล้มบ่หรือว่าตกกกไม้บ่แบบนี้มา เอาสีดยมเสียดยามาแล้วเฮาก็ต้องมาย่างกันอีก
สบายดีพี่น้องกำลังสิก่อเตาไฟโอ้ยเตากะลูบาด
โอ้ยกองมะขามเพิ่นกันเนาะ
โดย
บ่แม่นมะขามตัวนี้ผู้จักเพิ่นว่าไปขึ้นนั่นเมื่อยนะ
นี่แหละนี่ปอกอยู่นี่แหละคอยเล่มเขาจะไปขายเอาเงินไปเจียให้เพิ่นนี่ เพิ่นเก็บร้อยบาทนั่นประวาดเพิ่นประกาศนั่น
ปะลุงเอ้ย ปอกมะขาม
เป็นไงพวก เจ็บมันใส่ ลงทางไหนลงทางเอิบ
ลง
ฮะ
ลงทางสวงว่าซั่น
เห็นแล้ว
เห็นก็เห็นแล้วนะห้องกำลังสิแคบก็เห็นแล้วได้หูกันอยู่
อืม
มันจะเริ่มขับมันได้ ที่แต่เฮาแต่เฮามาแล้ว
กำลังเก็บขาถ่ายก็ถ่ายกันแล้ว
มาเฮาถ่ายกับพวก
ไปหาใบเป้ามาแหน่อ้าย
ฮะ
ใบเป้ามาย่าง
ได้บ่เขาได้บ่เตา
ไปเป่าอยู่นี่เนี่ย
อืมนั่นหน้าเฮาดิ
ไปเอาไปสิพาไปเอาไป
หนังไปเสียทางบอก
อืม
สิบบาท
ตะฮักเอาใบเป้ามาให้กูแหน่
อะไรนี้ ไปมันนี้ มันไปสู่ทางสอง
เอาผ้ามาเผื่อจะไปเอาให้ ผ้าจะได้
เอาไปเป้ามามาห้อง
แต่มันถือง่ายง่าย
ค้าเด้อกระบาดบ่
บ่ทันเบิ่งเลย
เอาผ้าให้
นะขี่รถเต้งน่ะไป
ไปเขาเอา
ใช้ผ้า
นี่นะนี่ได้นะนี่นี่ไปไปหา
นี่นี่
อันนั้นเขาชัก
ผ้า
เอาผ้ามาเบิ่ง
ใกล้นี่นะอย่างไปเอา
ยาเขาชักยาขายเลือดจะว่า
นี่ย่างอันนั้นนี่
อืม
ผู้ไปเอาอยู่ห้วยผู้ก็ได้นะเอาไว้เอารถ
เออเออ บ่
นะไงไงนะ
บ่ยากดอกเอ้ย
เอาเจน
อันเพิ่นสิให้เอารถบ่
ในรถนะรถ
เอารถเฮาน่ะไปน่ะ
เออย่างไปก็ได้ซะเขาสิย่างบ่นี่บัดไปนี่
จักผ้าห้างอยู่ในใจก็เฮ้ย
เอาไว้รถเจ้าน่ะ
บอกเขาชักยาขายเลือดให้จะว่า
เออซักยาแล้วเนี่ย
ผ้าห้างไปอยู่ใจ
อืม
ซักยา
ว่าเรื่อยก็เรื่อยแล้วเขาเราเราก็เอาให้ เอาเอาเมื่อยแต่เฮากลัวมาก
บ่เรียนผ้าบ่
เอาไปกับจ้า
เมื่อยก็ยังไปขึง กูจักว่ารู้สึกว่าตัวเองอะไรก็บ่ขึงนะว่า
เออเงินนะ
มึงก็ได้โอ้
เงินสิให้นิดหน่อยกินก็ยังบ่มี
เอางี้นะ เอาไปไหม
เอากินก็เอากินเด็กหน่อยเอาไปจ้าพอเอากินข้าวแซ่บนะ ซื้อเหล้ามากเลย
โต ว่าจะได้นับเป็นโต
เอามาเอา
เจ้ามาแต่สิเหลอ อืม
บอกนะแม่
ป้าตัวงมกับแป้งนั้นได้ได้เลยได้ผู้ละของ
เดี๋ยวมาแต่สิเหลอ
ฮะ
แป้งมีแต่กับแป้งไข่มีแต่กับแป้งตัวใหญ่
ใช้ไปหา
ควันกับชาวนวลน่ะดิ
เออเพิ่นไปหาอยู่ไสน้อน่ะ
หาทะเลกระเปะคือบ่ได้
ไปงมอยู่อันทาท้องมันกี่หูอุด
พวกอายคน
มากัน
ก็เจ้ากำลังเทศทกมาขาย
อืม
โอ้ยไปบอกให้มัน
มีแต่ตัวไข่ไข่
บัดเฮาไปหาบัดคือบ่ได้วะ
ปากก็ไป
เขาไปทางเงินฮิตก็ถาบันกี่หูอุด
เออเพิ่นไปแถวท่ามันบ่จัก
มานอนจมนอนเว้านอนด่านอนเกาะ
เออ
สิทำการ
อย่ามาใกล้แม่
เพียงแต่เฮาหู
ย่างปะลุงบัดนี้
เอาหูจักแล้วนะเฮ้ยว่าไม่ใหญ่ตัวน่ะ
อืมอืมงางาง
เอาหูแล้วนะว่าไม่ใหญ่ตัวน่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
งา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 ขอคิดว่า
เอาหูแล้วว่าไม่ใหญ่ตัวน่ะ
งา
น้องอยู่ทางล่างเพื่อสิเห็นไปจังหวัดใดนะ
เข้าแล้ว อืม
ใบอันนะฮะมาเคียนนะบ่หามมาล่นผ้าเคียนเนาะ
ถูกนี่แหละ
มันยัง
ไปบ้านคนน่ะบ่
หวานคน
ใบหนาด
หวานชนนะ
วันคน
เออ
ของมึงได้ยัง
เออมีของข่อยก็มี
อืมเอามาลงไป
เออลนไผ่แล้วก็เอาแปะๆๆใส่
คนไพ่สกะ ไอ้เฮานอนเต็งเฮาก็ได้คือกัน
อืมนอนเก่ง
โว้ย
อืม
เอา แล้วมาลงทางเอิร์กนี่สิ
ลองทางหน้า
เก่ง
อย่าดื้อ ลองทางอัน
โลกไปเกิดได้
ลงข้างมันนี่แหละ
ลง
เออ
บ่ว่าว่าเป้ก็บ่แม่นดอกแบบ
ข้างหน้า
โจโจก็เห็นบ่เนี่ย
นี้
น้องอยู่หลุมเฮาอยู่
ลงทางขา
อืมอืม
เทิง
เนี่ยก็ชุดจะเขากูเห็นเนี่ยเนาะ
อืม เฮามีแต่ว่าเฮามีแต่ว่า เฮาสังเกตเบิ่งว่าเฮาคานไปมันฮอดใกล้สิฮอด
หากบ่แม่นว่าลง
เบิ่งเด้อ
เสาแล้ว
เป้หรือแบบแท้ดอก
เบิ่งเด้อเพราะว่า กูเบิ่งแล้วกูก็ลงวิทย์แหละเนาะ
ตะปูน่ะมันมันคอนมาสำนี้แล้ว
อืม
ตัวเองมันลงข้างล่างที่ตัวเองมันลงน้ำหมู่
เฮาแล้วเห็นว่าเฮาสิกลับคืนบัดเฮายื้อบ่ถึงไม้ อ้ายถอยหลังกลับคืนมาจับหลักทั้งที่แหละมันสิบ่ถึงไม้บัดนี้ เฮาเลยก็เลยแบบว่าเฮาสิย่วงใส่กับอันต้นเสาต้นนั้นเลย มันแล้วก็ไปเลยโลดมีแต่คึ้มแล้วก็ มันก็ตึบเลยนะ
เอ้าต้นพ่อปวดไง
แม่เฮาก็
อืม
มีแต่คึ้มแล้วก็เฮาไปอยู่ที่ดินแหละนี่นี่นะ
อืม
หากแต่เฮาก็
เอามาเอาลง
อืม เท่านั้นแหละ
แท้ตักที่ลงไปเห็นหยัง ยันโง่ย
ใส่ใส่ยังเขา
ขา
เออขา
ใช้ยาแบบ
ลงทางขา
กระดูกอันนี้นะเฮ้ย
แบบนั้น ยาก
มีแต่
อืม
เอาลงก่อนแล้วเว้ยเขา
เดี๋ยวมันจะกิน
แล้วกระดูกซี่โครงเฮา
จะ
ทางหายใจบ่ได้เลยน้องอีกทีเอ้า
นี่เฮ้ย
เพิ่น
สิก
ก้อยก้อยลงน้ำล้างที่ละเพิ่น
สี่ห้าบาท
อีกเอาอ่ะ เออ
สิกแล้วก็
ยังดีผัดถือมีแต่คนเฮาเองอยู่
สิก สิกแล้วแล้วก็อองไปอีก
อีกแล้วก็อองไปถึงแต่ว่าบาทนี่ว่ะเกินอ้ายเกินว่ะ
คนบัดคนส่ำกันบาด
อืม
คนกับคนคือนี่น้อยหนึ่งบาทนี่ผมขาอองก็ได้ก็สิผ้าแลดว่าว่าสิผ้าแลดโดดลงมันคือสิโพดอย่าตื่ม
ใช้เงินซื้อขนม
อืม
จำเป็นก็เลยโอ้ยวะ
ลูกเอาให้ลูกยังขอเพิ่มอีกเนาะ
นั่งลงก็ได้วะ นั่งลงไปพอดันแลนมากพออัน พอพาม
อืม
พอขมอนแลนมากเอาทั้งอันหัวผู้ขาเอาทั้งอัน
พอพาม ผัวยายเงิงเนาะ
อันกด
อืม
ที่ทนว่าบาทนี่วะ
อืม
ก็มากินเหล้าเนี่ยนะ ก็ดีใจน้ำตกคันได้กินเหล้านั่นแหละ
เออมันผ่าน
อืม
ขออนุญาตนะปะลุงกินเหล้าน่ะบ่แม่นกินเหล้าให้เมาได้กินเหล้าให้มันผ่าเลือดออก
มันผ่านหนาเนาะ
มันหักพาเหือน่ะมันสลาย
กินเหล้าผ่าเลือดเลย
แม่นให้เลือดสลายบ้านเฮาเนาะ
มันสลาย
มันเมื่อยมีแต่เฮารู้สึกว่าเมื่อยมีแต่อยาก
มื้อนี้น่ะอีตาหนูเอาสิจับ
บ่แม่นว่าสิกินให้มันเมา
นอน
ตอนนั้นก็ไป
ดอกปะลุง กินให้มันเป็นยุมเป็นยา
เบิ่งทางพ่อบ้านเพิ่นก็ให้ไปฉีดยมฉีดยาหั่นแหละเอ้ย
อืม
บ้านก็พากันไปว่าเร็วๆแล้วไปเร็วๆได้แห่งดีแล้วเนาะอยาก
อ้าวมึงเจ็บเลยเนี่ยบ่โต้นะโต้โต้เอาแฟนเนี่ย
เออ
ให้ฮอด
โต้นั่น
ฮอดหมอฮอดหยังเนี่ยนะก็ได้
เห็นมาบ่โต้ถือผ้าไปแล้วน่ะ
ก็บ่ได้อันนั้นดอก
อันนี้เคยหามาบ่
เอออันมีแฮงเนี่ยแล้วก็
อ๋อมีแห้งเนี่ยเราก็ว่าเมื่อผักคือเพื่อนก็ได้ไพ่ปฏิเผาอยู่หันให้เนาะเราก็
เออ
เยอะบ่
อืมย่างเขายังก็เอาไว้เป้า ย่างเออก็ย่างนะได้
บ่โตถือผ้ามาแล้วมึงเจ็บ
น้องบดเหี่ยวบดแห้งบ่ย่างบ่กินอะไรก็ต้องย่างเอาน้ำมากินเปียกบดไข่หนึ่งว่ะ
เป็นแห่งกระต่อเอ้ยเจ็บหัวเลยค่ะมันปวดหัว
หัว ขานี่นะกำลังถอดหัวลูกแต่ไข่ให้กันนะ ตะลุกตะโกนนี่นี่
เจ้าแล้วก็กับน้องอ้ยู่ก็คือ
โอ
น้องเฮาก็เมื่อยน้องก็จมว่าเมื่อยมันน้องก็ได้
เหนื่อยร่างกายก็บ่จะได้ดอกหามมันเมื่อยต่อ
อืม
น้องก็จมว่าเมื่อยคือกันเนาะ เที่ยวมาตลอดเฮาก็ได้ เฮาขึ้นมามื้อเช้านี่ก็บ่ได้กินฮอดข้าวดอกตอนเพลนี่เฮาก็จะ เฮาก็นอนนอนแต่เฮ็ดงานนี่ก็ได้
แต่มึงไป
ฮะ
ฮะ
แต่มึงไป
คืนเช้านี่พอได้มา
เดี๋ยวขอยจะไปหาแบกเอาไม้อะนะเฮ้ย
อาจารย์ลูกชายเอา
ลุงแฮนเอาใบเป่าหายสบเดน
เขาเด็กน้อยเขาไปเอาให้แล้วนางอัน
บ่เขาอันนั้นเด้
ต้อม
นั้นต้อมเขา
เขานางต้อมกับ
อ๋อก็เรียกว่า
ต้อมมัด
มัด
ลุงแฮนคือเฮ็ดยากอยู่ซั่นล่ะ
มัดไปเอาให้แล้ว
ผู้บ่แม่นไปไสแล้ว
เออบอกแค่นไปใจนะให้ไปแบกเอาพื้นมาให้
เดี๋ยวนะหยาค่ะ
ยางก็ใช่
หยาประมาณนี้
เป็นได้ไข้แน่ล่ะบ่ ยังหนาวอยู่บ่
นั่นน่ะ โดยยังหนาวอยู่ ยังหนาวกับเจ็บในขานี่ได้ยังตีบ่ได้ ขาเบื้องขวานี่
มื้อนี่ก็เย็นจ้อยจ้อย
เย็นเย็นเนี่ยว่ะชอบเย็นอยู่นะ
หาเบื้องขวาเบื้อง
เจ้าบัด
นี่นี่เนาะเบื้องนี้
มันแก่โตแล้วบาดนี้ ลงมาลงบ่อันน่ะคันแม่นผู้หนุ่มผู้น้อยมันก็สิ บ่ปานใดดอก ไอ้เจ้าบัดลงแบบบ่ระวังอายุบัดหลายแล้วมันแหละ
เอาหัวเข่า
เจ็บไปเบิดเด้อบาดนี้
นะคะบ่เห็นที่กับบากับบ่จักของหนุ่มส่งพายาว
อีก สองสาม มื้อย้านไปบ่ได้พู้นแหละ
กับเจ็บแขนนี่
ฮัดมันสิถือกับอิหยังอะไรเนาะป่า ตกมาจะถึงเพราะว่าสูงเติบได้เนาะฮะเนาะ
เออเออ
เจ็บบ่ฮะ
โดย
ป่าอัน
เจ็บ
จี้ใส่ดอกไผ่กับสิพุ่นและด่วนนะพุ่นและเนาะลง
เออนั่นแหละ อันลงอีกหน่อยนึง
อืม
เออสิประมาณนั้นแหละ
มาเนาะ
นี่แหละ
อืม
ในขางหัวเข่านี่
นี่
เออ
โอ้ยอันมาน้อยนี่ก็เนาะ
เจ็บ เจ็บในขางหัวเข่าแหละ
สังเกตไปลงเลยหน้าจนเละบาดนี้ เลือดมันอันนั้น
จะมาป่านนั้นว่าเอาอันเท้ามาส่งส่ง
อ่ะ เฮาก็ได้ฉีดยมฉีดยาก่อนละ
บ่แก้ส่งซะก่อน
ข้าเนี่ยจะได้ฉีดยาหั้นแหละฉีดยาแล้วก็เอามันซัวๆก็เลย ย่างเนาะ
ยาเฮาไปหาหมอ
เอาทำการย่าง
อืม
ได้มาแล้วบาดนี้ ไปเป่า
อ่าเอาฟืนใช้นี่แล้วมาดังในนอกนี่
อืม
ดังไงไปจ้ะ
ชงอันยงชงเชาะขาสั่นอยู่บ่
บ่ได้ตั้งใจมันก็เจ็บ
แค่ออกว่า
เออเป็นไปได้แก้ออกแหละ
อืม ชงขาสั่นเจ้านะเฮ้ย
ส่งพระเออนุ่งแต่ทรงกษัตริย์
มันดันน่ะมาแล้วปะลุงบาดนี้ ใบเป้า
อันนี้พวกหาใบเป้าพ่อแม่พี่น้องหน้าตากับบ่ต่างหยังก็ใบเป้าดอกพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย หนักหนัก ถามว่าไปเป่าชดสูปานนี้มันยังบ่ซ้ำแล้วก็เบิดเท่านั้นแหละคนนะ
อืม
แทกเบิ่งรถพ่อแม่พี่น้องกับบ่แม่นหยังดอกบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกร้านผู้ขาเด้ละ
ลาย
หน้าก็ใบเป้า
งามก็ไป
ผู้ใดอีกเด้บาดนี้คือบ่ใส่กับผู้ใดอีก
ฮะบ่ผู้นี้ถือผ้า
ผู้นี้มันเตก
ผู้นั้นถือว่า
บ่ไหว
ถือมีดเพิ่นเห็นมีดปะลุงเอ้ย
เอาซับเอา
จันคิดเพิ่นเห็นมีดก่อนว่าซั่น บ่ไหวเพิ่นว่า
เอาไปเอาใหม่หิวนะหันน้ำมาใส่
เบิ่งหาแนวดังไผ่หรือเปล่า
เดี๋ยวจะสิมาจอบใหม่เด้ออ้ายเด้ออยู่ดีมีแฮงเซาไวๆซะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำกันคือเก่าแล้วแหละได้ได้ก็ได้อืม
เมื่อก่อนท่านนี้ก็
เออ
สร้างบุญสร้างกุศลเฮ็ดได้ได้เฮ็ดวัดบ้านเฮาเออ
มันแม่นว่าคอยลงกับคอยกับสิบ่เจ็บดอกเออ
เมื่อก่อนเด้อป้า
เออ
เอออยู่ดีมีแฮงร้อยขอบใจหลาย
ว่าห้าสิบไป
ไปสบายดีพ่อแม่พี่น้องพวกข้าก็ได้สิได้ขอลากลับบ้านกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไปหดหัวหดสวนแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ยายนั่นแหละ
อืมเวียกหลายเนาะแบบว่า แม่ก็
อยากเอาไปลูก
เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนแม่ท่าอยู่เรือนปะลุงเอ้ยแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้แข็งแรงเนาะ ทางด้านแม่จันคิดเพิ่นก็ได้
ต้องว่า
ๆจะได้ให้มันเจ็บบ่สิเนาะ
เออข้างนั่นแหละ
นี่
บ่ยับมาอีก
นี่
ข้างหัวเข่านั่นเออยับอีกนิดนึง
นี่ นี่ เขียนบ่
อืมเครียดแล้วแหละ
เอาหวานเขียนเนาะ
ยังไปอีกนิดนึง
ยับลงบ่
เออเออวางนั่นแหละเออนั่นแหละ
หัวเข่าเลย
เออเออนั่นแหละ
มันมันเย็นนะบ่ ยังอุ่นอยู่บ่
เออ
ยัง มันไม่ใครเลย มันไม่ใครเลยนะหัวเข่า
ตำน่ะตำนี่เนาะหำมันก็เจ็บเลย
ไปจริงไหมอีพระ
เออมาแต่ทางไหน
สบายดีพ่อแม่ลูกป้าลุงแล้ว
มาก็ยังมาทำไปไหนก่อน
นี่นี่สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
หากลับมาแต่โรงหมอบ่
โอ้ก็จะไปห้องหมอ
โดยว่า
ไปก่อนนี่ได้
เออ
มันจะลิ้วโลดอย่างนี้ว่าพออันนั้นลิ้วโลดโอ๊ยไปเบิกพอเฮาก่อนมันว่า
เออ ใครรู้
มันก็ลิ้วเลยได้หำ
เขาบ่เห็นเลย
<laughs>
ดุมขานะ
เพิ่นไปหาพ่อเพิ่นเป็นจั่งใดอีพ่อว่าซั้น
อืม
เออ
สั่นเส้นน้ำมอกระยะพอ
เรียกว่าหากะมา หืม ตกหลังงาน
ตกลานวัด
นั่งละอนุวัต
หลังงานวัด
ทางลานวัดที่เพิ่นนั่น
เออ
ลงไปเหตุอันนี้
เอาไม้หั้นเด้
สม
เห็นว่า
เฮาได้ยินเฮาได้ยิน
พอแต่เห็นเขาหลักใจเป่ามาไผเป็นอีหยังก็เลยย่างมา
มา
อืม
ได้ยิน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 เฮา
มาอุนี่แหละ
เออ
ได้ยิน
โอ้ยสบายเขาบอกพากันไปใบดีมาก
มาจาก
จะได้พี่น้องเอ้ย
นี่แต่ว่ามันสุด
อย่าเนาะกับซอยกันผูพับผูพับเป็นก็ได้
ของที่แล้วก็เฮาก็ว่า
มาแค่คุยงาน
ก็สิเฮ็ดให้ได้พระสิเป็น
ที่ร่างอยู่ในนะบ่
เออคือดังมือแล้ว
อืมดังอยู่หั่นนะ
ดังอะไรกันจะเข้าไปปุ๊บ
โอ้เปมันก็รู้นะเป อืม
เออลูกก็ได้ทุกทุกกัน
เปก็มาดังไฟ
อื
เอ้าว่าผมมากินมดแรง
ม
มาดังไฟย่างให้บ่ใหญ่บ่เป
เนี่ย
ออกออก
นักออกที่ดังย่างให้พ่อใหญ่น่ะ
สิทำการย่างลงบัดนี้
แห้งได้ฟืนใหม่อันนี้
ลูกแห้งก็
เออ
เขาก็ถอยออก
โอ้บักเปก็ขักเข้าไปโลดเนาะ
เขาให้ย่างอยู่บ่อยจักอย่าง
จักได้บ่ทำจ้างติเนาะ
ย่างก็ได้
ซักยากะยะมาเด้อ
ว่าเขาซักอย่างนี้ก็
ไม่ใช่สาวกับไผ่ฮะ
อันว่าอย่างซักยังวะ
ก็ทานไพ่ไปนะ
ครับ
กับไพ่จักอยู่ใส่
ต้องเสียใจเลย ต้องส่งหรือเปล่าใช่ไหม
มันไหม ใบเป่าบ่ขึ้นอยู่ได้
ใช้กระเป๋าคอยนะกับไพ่คอยนะเอามา
เด้น่ะใบเป่ากำลังขึ้นเด้นะ
มันไหมใบเป่าขึ้นอยู่ได้
นี่นะปะลุง
เอาวันนั้น ใบหนาดได้ทั้งหัวเฮือนเท่าน่ะ
ใบเป่า
นี่บ่
คือบ่มี
มี
กับไพ่
เออ
กำลัง
ไปหากันแม่กติ
ย่างปะลุงเอ้ย
เนาะมาใส่มาปูใส่แถวนั่นน่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็สมาประกวนแล้วปะลุงบ่าวขวัญก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้
ท่านให้ชายหน่อไม้ให้มาทอง
จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อสบายดี